อย่าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะเด้อ
อายุโนสุขังพลังนะแม่นะ รู้ชื่นใจหน่อย
ให้เกิด
นะวันนี้บรรดาญาติโยมได้มาเที่ยวงานในวันที่สี่
เกิดใน ตั้งจิตตั้งใจ
ของงาน
ที่เรา
นะ ตอนนี้ย่ำเย็นแม่พ่อ อ่ะคุณหนูเดี๋ยวบูชาผ้าป่าให้ฉันก่อน
อิติปิสังอาตมา
เอ่อยี่สิบบาทสิบบาทก็ว่ากันไป
แล้วแล้ว โยมอย่าว่า
นะจ๊ะ
ตัวเดียวให้ว่า
เอ อ
อิติปิสัง
อาตมาพาคุณโยมทำบุญเนี่ย
ที่พระโพธิโพธิสังที่หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจัญไรหายไป
นะไม่เสียหลาย นะเออไม่เสียหลายหรอก
จากด้านหน้า
นะใครจะทำใบแดงก็ได้นะ
ว่า หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ
เออใครจะทำใบแดงก็ได้นะจะเสียอะไร
อนุโมทนา
นะเออใครใครก็มาใครก็ปักใครไปใครมาก็ปัก
เนี่ย
นะ
โน่นก่อนอาตมาเลยอาตมานึกว่า
ติดกันคนละใบสองใบติดคนละแบงค์สองแบงค์
อ้าวถวายโมทนาที่โยม
คนละหมุกคนละหมักคนละใบสองใบ
ลูก เราก็ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานได้รับรู้
แล้วยัง